รายการต่อไป Super Wings เหินฟ้าผู้พิทักษ์ ตื่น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  ตื่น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 ออกตาช้างอ้อเอา เจ็ดเข้ามาแต่ประกาศบักแต่มันจะไปลุยบิน ขึ้นไป เขาได้พบแต่วงไว้ไปสิเขากันกับใคร จะบิวจะบินจะเขาระมา จะบินละมีของทุกเวลา Super Wings โอ้โอ้คริสซี่จะได้สิตอนนี้จะ Super Wings ลุยไป แต่เช้าเราไม่ช่วยด้วยเงินเดินทางสวิงส์ Super Wings Super Wings Super Wings ตอน
ตอนสิงโต
สิงโตทะเลนักกีฬา ดูดูดูว้าย
ฉันโยนมันขึ้นกลางอากาศ
เก่งมาก
โอ้น่าสนุก
สนุกจังดิซี่
ขอลองบ้าง
อารมณ์บ้างได้ไหมจะเป็นเล็กจิต
พวกเขาเก่งนะ
เก่งนะ อ้าว เออเออเออเลือดลงเลย
แหมไม่ทันตั้งตัวเลย
อย
ากรู้จังว่าวันนี้ฉันจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอีกบ้าง เย้ โอ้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  โอ้
โอ้ ชุดที่สวยเบลล่า
สวยเบลล่า
รอพ่อตู้คอนเทนเนอร์เรามีแค่
เรา เรานั่งลงแค่ตัวเดียวนะเบลล่า
เดี๋ยวพ่อจะไปเล่นบาส
จะไปเล่นบาสด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพ่อ
เอาละ
ไปแล้วไปแล้วนะ ฮู้วู้ ว้าย
ขืนสั่นสะเทือนแบบนี้ต่อไปตู้คอนเทนเนอร์จะระวังผลไม้หล่น
เอ้ย
ขอโทษนะเบลล่า
นะเบลล่า
งานนี้เขาต้องใช้เวลานานกว่าจะเก็บกวาดเสร็จ วันนี้ไม่มีเวลาเล่นบาสแล้ว
บอลเร็วอ่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวต้อง
หนูรู้ว่า
ไม่ต้องหาใคร
ช่วยเรา
ตือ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 วันนี้
วันนี้
สกายฉัน
หวังว่า
ว่าภารกิจวันนี้จะมีเรื่องสำคัญสุดๆรอฉันอยู่นะก็จะใช่นะเจ็ตมีสายโทรเข้าจากซานฟรานซิสโกในสหรัฐอเมริกา ปิ้ง วันนี้ซูเปอร์วิงส์ ฉันชื่อเบลล่า ฉัน
กับพ่อ
กับพ่ออยากเล่นบาสเกตบอลแต่
อยากเล่น บังเอิญว่ามีผลไม้
ผลไม้ตกลงเลยไปทะเล
เราเลย
ต้องเก็บกวาดให้เสร็จก่อน
งานนี้เธอคง
นี้เธอต้องใช้สติกันใหญ่แล้วล่ะ
คิดดีมาก
คิดดีมากเลยสบอ
ใช่
ใช่บอกมากสมาเลยจะได้ไหม ได้อยู่แล้วล่ะเบลล่า ใจลูกอีกแล้วเจอกันบ๊ายบาย
ท่าเรือ
เรือสุดในซานฟรานซิสโกนั้นดังเพราะเป็นสิงโตทะเล ที่นั่นเป็นหนึ่งในท่าเรือที่เรือที่สุดในสหรัฐอเมริกาใช้ผลไม้ขึ้นจากทะเลไปเก็บขาผู้พิทักษ์โลก เอาละมาเตรียมพัสดุกันเลย ตือตือสุเพสเปิดการใช้งานเครื่องพิมพ์บรรจุภัณฑ์ยู ตือตือตือ ตือตือ ตือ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  พัสดุพร้อมนำส่ง ใส่ลงไปแล้ว เจ็ตประจำตำแหน่งได้ เยี่ยม ตือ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 ตือตือตือ ตือ ตัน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  ได้เวลาเครื่องบิน เอาเดินทางสู่ซานฟรานซิสโก วู้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ผลไม้ลอยเต็มน้ำไปหมดไม่ดีกับท่าเรือที่งานยุ่งเลย
ลุงเลย
ไม่เป็นไรนะคะพ่อเดี๋ยวเราจะรีบเก็บมัน
เก็บมันขึ้นมา
ทันทีที่
ที่หนูได้
มี
ลิสต์วันส่งครับเย้มาแล้ว ชื่อเจ็ตตรงเวลาสักครั้ง ขอต้อนรับสู่ซานฟรานซิสโกเจ็ตนี่พ่อฉันเอง
ของฉัน นี่ของเธอจ้ะเบลล่า
เธอจะ เบลล่า
โอ้ นี่ดูเหมาะมาก เบลล่าพร้อมปฏิบัติการ
เยี่ยมก็พร้อมปฏิบัติการ
โอ้โห รถเครนเหรอเนี่ยหวัดดีเจมส์
สวัสดีเจษ
โอเค รีบทำงานให้เสร็จแล้วมาเล่น hoops นะคะพ่อ
ได้เลย
Hoops คืออะไร Hoops คืออีกชื่อหนึ่งของบาสเกตบอลในสหรัฐอเมริกา สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ขึ้นมาเลยเบลล่า
กันเลยเบลล่า
ฉันจะช่วยให้เธอเป็นนักตักผลไม้ที่เร็วที่สุดในโลกโอ้
ช่วยเธอเป็นนักตบผลไม้ที่ดีที่สุดในโลก
ถ้าพ่อเธออนุญาตนะ
ถ้าพอเธออนุญาตนะ
ไปกับเจษได้ไหมคะพ่อ
ไม่ไปกันจะได้ไหมคะพ่อ
ได้สิ ไปเลยจ้า
สิ พระเจ้า
ถ้าเราทุกคนช่วยกันตักผลไม้งานก็จะเสร็จเร็ว
เราทุกคนช่วยกันตักผลไม้มันก็จะเสร็จแล้ว ขี่คอมาเลย อย่าพอได้เลยนะคะพ่อ
นะเบลล่า
จะเป็น
ไปเจ็ต
ไปเจ็ดไปครับ ไปกันเลยวู้ฮู้ ก็ หมดแล้วไป ฮะ ไม่ อ้าว โอ้ย สิตัวสิตัวทะเล มันเดินตะกายมันพัง เอาไว้ เอา มันสิตัวทะเลสดอีกแล้วอ่ะฮะ ยิ่งสวยกว่าหน้าไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ เว้ย เอ้ยกลับมาอยู่นี่นะไอ้สิงโตเลยบ้าๆนั่น มันใช่ไหมเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ เอ้ยเอาตีห่วงยางเอาแล้วก็เอา โอ้ย โอ้ ฉันเขาพูดชักโลกโลกแล้ว เริ่มเพราะเป็นฉากโลกบ้านที่บ้านตือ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 ลิโซเฮส ที่ฉันแต่กันก็ไปดิซี่ ช่วยเหลือได้ทุกเรื่องตือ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  ตือเดี๋ยวการอัปเกรดผู้พิทักษ์ ตือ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  ตือตือตือ ตือตือ ประกาศใช้งานสู้บอลด้วย พลังน้ำ เรียบร้อยปฏิบัติการ ดิซี่เอาเดินทาง โอ้ยเอ้ยจะเตะถ่วงยัง
วันนี้เราคงไม่มีเวลาเล่นฮุปกันแล้ว
เราคงไม่ได้เล่นกันแล้วอ่ะ
เรื่องนั้นฉันไม่แน่ใจหรอก
นั่นจะไม่ได้จริงหรอกนะ
เย้
เย้ ดิซี่มาแล้ว เราจะต้องเรียบร้อย และฉันกันนึงก่อน แล้วกันฉันก็ไป ว้าย
ทีนี้ก็
ก็ไปเก็บผลไม้กันเถอะ
ใช่
สิ่งต้นที่อยู่ในคืนเราเล่นเก่งเกินไป นั่นเราคือคนเก่งที่คนเราสนุกได้ และเกี่ยวกับเรื่องกันการสู้บอลเขาว่ากลับไปจากโลกเพิ่มพลังนะ ตื้อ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  เจ็ดเพิ่มพลังน้ำ ดิซี่เพิ่มพลังน้ำ เบลล่าเพิ่มพลังน้ำ ดูกันจากโลกเราไปด้วยกัน เดิน อากาศ นั่นกันเลยไม่ได้ โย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  แล้วกันนั้นเหรอ มีไม่ได้เหมือนกันในการสู้พลังน้ำ ไปแล้ว จะส่งบอลไปแล้วนะ จะไปจับที เฮ้ย จะส่งบอล เฮ้ยโย่ พลังน้ำ ยัง โอ้ แล้วกลายมาจากโลกฝึกสะอาดเนื้อสำเร็จ เก่งมาก โอ้ได้ที่สุดเก็บผลไม้เก็บผลไม้ได้หมดเลยซูเปอร์วิงส์ นี่เป็นการเป็นเกมบาสเกตบอลที่สุดๆเลย โอ้โอ้ ถ้าพูดถูกแล้วล่ะเวลา จะเป็นนักกีฬาที่เก่งมากและผู้ทักโลกเราเยอะ ฉันว่าภารกิจที่ของเราเสร็จสิ้นแล้วล่ะใช่ เราจะนะ เรียบร้อยแล้ว ตื้อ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 ว้าว ตึ๊ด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 ว้าว
งานเสร็จแล้ว
ตัวห้าพระกระบอกน้ำปลาบูกับเซลสุดน่ารักมีหลายสีและขนาดให้เลือกได้เลือกพร้อมกับสายห้อยคอสุดเก๋ที่สามารถห้อยไปไหนก็ได้ 450 ml ราคาเพียง181บาท 100 ml ราคาเพียง 300 บาท และ 550 ml ราคาเพียง 350 บาทจากราคาปกติสั่งซื้อได้ทาง Line Official แอปบูมแรง TH TikTok บูมแรง Thailand Shopee บูมแรง Shopping บูเผาผงซักรองเท้าระดับพรีเมียมทำความสะอาดรองเท้าที่เหมือนใหม่ไม่ต้องเปลืองแรงขัดเพียงแค่สีเทเขย่าแช่และล้างออก 3B เทคโนโลยีช่วย Break Barrier และ Brightness ทำความสะอาดและปกป้องให้รองเท้าดูเหมือนใหม่เรือแบคทีเรียไม่ทิ้งคราบผงตกค้างและยังอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวจะได้ทั้งรองเท้ากางเกงกระเป๋าหมวกทุกเป็นผิวจะเป็นผ้าจบได้ที่บุมเผา อาจารย์ที่ทุกคนต้องมีกาวเซลโฟกุญแจมือน้อยจีจีบอลน่ารักที่ให้เสริมกันถึงแบบสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ในราคาเพียง 489 บาท จากราคาปกติ 590 บาท ดูซื้อได้ทาง Line Official แอปบูมแร TH TikTok บูมแร Thailand Shopee บูมแร Shopping
เชิญพบกับ
ลูกดูเชื่อดาวไว้มากมายในราคาเพียง 129 บาทเท่านั้น 300 ออเดอร์แรก รับฟรี สติกเกอร์ส่งฟรี มีจำนวนจำกัดสั่งซื้อได้ทาง Line Official แอปบูมแร TH ตึ๊ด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 ว้าวตึ๊ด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 ออกเดินทางโอ้โอ้ เจ็ดเข้ามาจะเป็นการบักก็มันจะบลุยบิน ขึ้นไป เขาได้พบได้วงไว้ไปสิเข้ากันกับใคร จะบิวจะบินจะเข้าระมา จะบินและบินของทุกเวลา Super Wings โอ้โอ้ พุซี่จะดีซีตอนนี้ยังจะ Super Wings ลุยไป เดินทางเราไม่สวยเรื่องของเดินทางสวิง Super Wings Super Wings Super Wings ตอน
สัตว์ประหลาดแห่งมารีนาเบย์
สุป ละแห่งลีน่าเบย์ ดื้อดื้อดื้อ
Special Effect และพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
และซุปเปอร์เพชร
รถซูเปอร์
เตรียมตัวเต้น Super Shuffle
เดดูเดซูเปอร์ชาวบู บู บูดูดู
โอเค
เย้
โอเค
วูเย้ ดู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  ดูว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 ู
เฮ้
วู No! โอ้ยจะเป็นลมตายเลยอ่ะ
คนเป็นอะไร
คนเป็นอะไรไหม
โทษทีนะขวดเยอะเกินไป
เยอะเกินไปหน่อย
ไม่ มันสนุกมากต่างหาก
กันหน้าตั้งหาก
เอาใหม่อีกทีนะ
เอาใหม่อีกทีนะ ว้าว
คนต่อไป
คนต่อไปค่ะ
หาคนที่เหมาะจะเล่นบทสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ฉันเลยเลย
หวังว่าจะได้
มันจะเริ่มถ่ายทำเรื่องนี้
วันนี้
วันดี ฉันก็ได้บอย
ฉันเหมาะกับบท
นี้ที่สุด
จะแสดงบทสัตว์
แสดงบทสัตว์ประหลาดให้ดู โอ้
นายเล่นบทสัตว์
นี่เล่นบทสัตว์ประหลาดเก่งจัง
ถ้าตัวใหญ่
ถ้าสัตว์ประหลาดจริงๆก็ดีสิ
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้เหรอฉันตัวใหญ่กว่านี้ได้ก็ได้วิวสวัสดี
มาแล้วจ้า
แล้วจ้า เฮ้ยลำแสงอะไรอ่ะ โว้ย
ใหญ่ข
นี่ขนาดนี้พอไหม ว้าว ว้ายนี่แหละ
ประหลาด
มันตัวจริง
นายได้เล่น
จริงหมดนี้ โอเค ว้าว
นี่ก็
นี่ก็เหลือแค่ชุดสัตว์ประหลาด
และฉันรู้
และฉันรู้ว่าต้องหาใคร
แย่
แล้ว ตื้อดื้อดื้อดื้อ ได้สุดๆได้สุดเฮช เอาวันนี้ที่นี่จะพร้อมจะทำเก็บพวกเรา เยี่ยมเลยมีสายโทรเข้าจากสิงคโปร์ ปิ้ง ในซูเปอร์วิงส์นี่
นายยังทำ
ยังทำหนังในฮอลลีวูดอยู่หรือเปล่าเอาสิ
แต่วันนี้ฉันอยู่
ได้สนุกกับเพื่อนชื่อลิฟเฟิร์นที่สิงคโปร์เพื่อนถ่ายทำหนังกัน ได้ชุดสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่มาก แล้วจะสมัครได้ไหมเดี๋ยวแล้วล่ะ เข้าใจนะสุแล้วก็นะบ๊ายบาย
สิงคโปร์
สิงคโปร์เป็นเมืองทันสมัยมีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจกับมากมาย
เช่น
เช่นสุดทรี
การ์
การ์เด้นและมารีนาเบเซน
ถ่ายทำ
จะทำหนังเพื่อปล่อยที่จะได้ชื่อเป็นเกียรติแก่ผู้พิทักษ์โลก เอาล่ะมาเตรียมเข้าสู่กันเลย ตื้อตื้อตื้อซูเพสเปิดการใช้งานเครื่องพิมพ์บรรจุภัณฑ์ยู ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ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  หาสู่เรานำส่ง ใส่ลงไปแล้ว เจ็ดประจำตำแหน่งได้ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ได้เวลาเครื่องบิน ตื้อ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  เอาเดินทางสู่สิงคโปร์ ว้าว
เราจะได้
เราจะได้เริ่มถ่ายกันเมื่อไหร่
ทันที
ที่เรา รู้สึกมาส่งครับ เย้มาเร็ว เฮ้ยนั่นเจนนี่
ไปซ่อน
ดูซ่อนเร็ว อู้ ชื่อเจนตรงเวลาสักครั้ง
นี่คือ
นี่คือเงินที่วันในสั่ง ปิ้ง วู้
มันทั้งยืดและ
ยืดและใหญ่มากเลย
แสดง
รู้สึกเรื่องมัน
แล้วดูดี
ดูดีแน่
ฉันช่วยเป็นลูกมือ
จะเป็นลูกมือให้ดีไหม
ดีสิ
ดีสิ
ถ้าฉันขี่นาย
จะขี่นายได้ฉันจะถ่ายสัตว์ประหลาดได้แบบสมบูรณ์แบบ
จัดไปเลย
ไปเลย
มาสร้างหนังที่ยอดเยี่ยม
ที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนล่ะสัตว์ประหลาด
นั่นสัตว์ประหลาด ว้าว ว้าว สัตว์ประหลาดอย่างนี้เย้ว้าย
เป็นสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่จริงๆพร้อมเลย
พร้อมแล้ว เจ้าสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
รีบไปขึ้น
มันก็จะบนหัวเลย
ขึ้นมาสิ
สิ ที่เขา
หนังกัน
มาถ่ายหนังกันเลย
นี่เป็นหนังเกี่ยวกับ
มันเกี่ยวกับเด็ก
ที่อยาก
ที่อยาก
กับสัตว์
มีกับสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดที่เราได้เห็นว่าพวกนายกลายเป็นเพื่อนกัน
เจ้าสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
เต้นตามฉันเลยนะ ไม่
ไม่ไม่
มันผิด
มันผิดแล้ว
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดต้องหมดเลย
ทุกสิ่ง
ทุกสิ่งสิ
พูดสิ
พูดสิภาษาจีนกลายเป็นภาษาที่ฉันพูดแบบว่าไม่มีทาง
ไม่เจ๋ง
ไม่จริงเลยสักนิด
ฮะ
เออ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ฉันรู้
ฉันรู้วิธีผูกวิธีดีกว่ากันเต้นรำแล้ว ไม่
หยุดนะ
หยุดนะ stop เอ้ย เอ้ย เอ้ยว้าย เฮ้ย เอาจะติด
มือฉัน
โอ้ยจะติดอีกแล้วหัว
สัตว์ประหลาด
เฮ้ยรู้สึกกูว่าเล่นบอลอยู่เนี่ยเล่นเล่นเล่น รู้สึก รู้สึกขึ้นเรื่อยๆ เอาไม่นะ
เขากำลังจะ
เราจะทำลายมาริน่าพรีเซนต์
ได้เวลา
แล้วก็การพิทักษ์โลก เลือกผู้พิทักษ์โลกปฏิบัติ ตือตือ ตือตือ ลีดี้ซูเปอร์เฮด เรียกเข้าสู่เอสตรา ผมไม่สามารถได้ ตือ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  เดี๋ยวการอัปเกรดผู้พิทักษ์ ตือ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  ตือ นเดินเดินเดิน เดินเดินเดินการใช้งานสู้เบาช่วยพลังเทคโนโลยีขั้นสูง เรียบร้อยพร้อมปฏิบัติการ ฉันชื่อแอสตรา ดาวที่อยู่ใกล้พ้น โอ้ยจะติดโอ้ยจะมีคนช่วยแล้วเจ็ดจะมาแล้วเย้แอสตรามาแล้ว เดี๋ยวจะต้องเรียบร้อยที่จะช่วยดึงเอง No เย้ย ใช้น้ำเอสตรา ก็สับปะรดกันการเพิ่มพลังโลกเพื่อการพิทักษ์โลกเพิ่มพลังเทคโนโลยีขั้นสูงตือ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  เจ็ดเพิ่มพลังเทคโนโลยีขั้นสูง เอสตราเพิ่มพลังเทคโนโลยีขั้นสูง ไรเพิ่มพลังเทคโนโลยีขั้นสูง เดินการไปทางโลกพร้อมปฏิบัติการ กระทั่งบอกสับปะรดแล้วกันเลย ว้าย ว้าย อยู่ ตรงนี้
เราจะได้ดู
รักกันจริงไง
ฉันจะช่วยเธอจากอันตราย ไม่ต้องห่วง มันจะแขวนแค่นิดเดียว
เดียว
ผู้กำกับหนังสำคัญแล้ว
สักคนแล้ว
จากนั้นจะต้องไม่
นั่นจะไม่เกิดขึ้น
ปฏิบัติการ
กันลำแสงแช่แข็งจิ้วว้าย ว้าย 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 เฮ้ย นี่กันแสดงไม่ได้นะ จะต้องเชื่อฟังผู้กับซี่ว้าย ช่วยด้วย จะเล่นทลายแล้วเนี่ยไม่นะ ว้าย
ตู้ทะลุ
ดูทะลุมิติ ว้าย ฮะ รู้ได้ไง ฮะ
ยิงลำแสงแช่แข็ง
ใส่
ยกปฏิบัติ
ยกปฏิบัติ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หนักเกินไปแค่ไม่เกินไปจะมาช่วยละแอสตรา เฮ้ย
เจ๊
เจ๊ นี่
ฮะ
โกลเด้นบอย
มันเป็นบอย
ต้องช่วยพวก
เชื่อพวกเขานะจะไปเชื่อเรื่องนี้แล้วเฮ้ย
ถ้านายช่วย
ในช่วยจัดการ
นายจะได้เป็น
จะเป็นฮีโร่สัตว์ประหลาด
ได้
เป็น
ฮีโร่
สัตว์ประหลาดเหรอเฮ้ย
งั้นก็ลุย
กันเลยกันเลย
ไปเลย
ไปเลยสัตว์ประหลาด เย้ สัตว์ประหลาด
กล้องเดิน และ action
ฉัน
ฉันต้านมัน
มันไม่ไหวแล้วเนี่ย ฮะ
โกลเด้นบอย
เล่นบอย
ฮีโร่
มาแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ย ทำได้นะ เย้ สำเร็จแล้ว เย้เย้ เย้ เก่งมากเริ่มจากโลกกับ สปิริตบอลก็ไปเป็นสำเร็จเย้
ขอบใจ
อาจจะช่วยเราถ่ายทำหนังเรื่องนี้
ต้องเป็นผลงาน
เป็นผลงานชิ้นเอกแน่
และฉันขอบใจ
ฉันก็เข้าใจพวกนายด้วยนะ
รู้ไหม
รู้ไหม
การเป็นฮีโร่
เด็กไม่ใช่โลกสนุกดี
ไม่ต้องสง
ไม่สงสัยเลย
ไร
ลี่และไม่ซื้อมาเหลือใดที่ไม่เคยโลกเหลือเรา
ภารกิจของ
ถึงเราเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ bye bye สวิงส่งขอเรียบร้อย ตืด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  ตืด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 ว้าว LCN Global MV Group.